ต้องดามแล้วครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube เสี่ยภพ ดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ก็ บูมร้าวครับ เจ้าซอส ก็ช่วงนี้ก็เอาหกสิบไปลุยงานก่อน
นี่คือสี
ได้กี่เที่ยววันนี้ ฮะ
ห้าสิบ สี่พันห้าสิบเที่ยว
แย่เลยแบบนี้ โอ้เดือนนี้ซ่อมซ่อมซ่อมเยอะเกิน
ฮะ
เดือนนี้ซ่อมบ่อยจัด
อันนี้เดือนใหม่เลย
เออว่ะ เบิกเลิกสักราชใหม่
โอเค
เบิกเลิกเดือนใหม่มาก็เจอของใหญ่เลย ซ่อมทั้งคืนครับวันนี้
ว่าโน
จะได้
มัน รวม
ดอเด็ก
เออ
เออก็ดอเด็กละ
มันจะอ่านเป็น มันจะอ่านเป็น
ดอเด็กถูกแล้ว ก็ใส่ตัวหนังสืออื่นว่ะ
ตัวนี้ไง
เปลี่ยนตัวหนังสือดิ ไม่ได้วะ
เรายอมรับเลยจู
โจทาอ๋อ แตงโมดิ
อ่าอืมนี่ต้องทำวักๆเลย ซ่อมอีกแล้วเอ้ยมาถึงดีกว่า
สวัสดี
เสียอีกแล้ว
ซ่อมอีกแล้ว
เออ
เป็นไงหกสิบขุดเร็วไหมหกสิบ ถ้าเอาคันนี้ไปขุดก็จะเร็วๆหน่อย แต่ว่าเอาหกสิบไปขุดมันยังไม่ชิน เดี๋ยวก็ชิน เหมือนสมัยก่อน น่าจะทั้งคืนครับวันนี้
แล้วน้องพูดเอง
ต้องเร่งให้เสร็จ นี่ครับ
โอ้ยสู้เลย
เมื่อวานเอ๊ะเมื่อวานก่อนก็เพิ่งจะซ่อมแอร์ไป
ที่ที่ชาร์จทำอะไรเว้ย ชาร์จก็ไม่ได้เสียนะเอามาเสียบติดเลย ชาร์จแบตได้เลย
แสง ตรงไหน
ชาร์จแบตได้เฉยเลยเมื่อวาน
ใช้ได้ปะ
เออ
แจ๋ว
มึงไม่มีวาสนาขับหรอก วาสนา
วันก่อนก็ ซ่อมอะไรวะแอร์ วันก่อนก็ <laughs> สาย หนัก
เรื่องครับ
สองสามรอบแล้ว
ตกอีกแล้ว
วันนี้ก็ ของใหญ่ครับ บูม ก็รถคันนี้ก็เป๊ะอยู่อย่างเดียวครับช่วงล่างเป๊ะครับนี่ครับใบแท็กเยอะ เลยเยอะจัด โรลเลอร์อะไรก็ เรียบพร้อมหมด ตัวเดินก็ สบายๆครับยังไม่เสีย ว่าสายกงสายเก่านิดนึง ก็เลยแตกหน่อย สี่ครั้งแล้วไม่ใช่เหรอซ่อมนี่ เดือนก่อนซ่อมไปสามรอบติดติดกัน เดือนนี้มาก็ เจิมบูมไป
เดินต่อไปก็ เมื่อกี้
วันต่อไปจะซ่อมอะไรดี <laughs> แล้วช่วงล่างนี่ยังไม่แตะเลย ช่วงล่างนี่ยังไม่ยังไม่เคยแตะนะ ครับตัวเดิน
นี่ไอ้ไม่รู้ใช่ปะ
ฮะ
เดินเลย
นี่ก็อยู่ร้านช่างจุดอยู่เมียงใต้นะร้านประจำ
แปดสอง แปดสอง
อ๋อเทเลอร์นี่เป็นอะไร
บอมมา
ก็ได้
บอมมา
เออก็ได้
ดิ อ่านู้เวีย จับปูตีนผีมันหัก
อ๋อ นี่เดี๋ยวซื้อไอ้เทเลอร์นั้นมาก็ค้นได้ทั้งหมดแหละสบายๆเดี๋ยวเอาเอาอันนี้ไปทำดัมเลย งัดเครื่องร้อยเจ็ดห้า <laughs> นี่ เออ อะไรก้ามอะไรตีนผีตีนผีอะไรหักนี่แหละนี่ครับสภาพเทเลอร์ ที่ใช้มานับสิบปีครับ เค เอส เครื่องเก้าสิบหรือร้อยป่ะ จำไม่ได้ ประมาณนั้นแหละเครื่องเก้าสิบ ก็ซื้อมาแสนแปดครับ คันนี้ ก็เอามาทำ เอ่อ นี่ทำอันนี้ก็หมดสองหมื่นนะ ให้ช่างก็รู้จักกันครับ ฝีมือดีครับ คนทำ ทนมากเลย เพื่อนกันครับ คิดราคากันเองครับ สองหมื่น ดูปั๊มหน่อยสิ ทำไมมันเปียกๆนิดหน่อย ก็อันที่เปียกก็ที่ถอดเช็ควันนั้นนะ วันนั้นที่ไหนวันวันก่อนนี่แหละ อีอะไรมัน อะไรมันบิดมันเบี้ยวไม่รู้นะไอ อยู่ตรงไหนเนาะลืมแล้ว แล้วน้ำมันมันรั่วครับ เพราะน้ำมันมันรั่วเยอะเอาช่างมาเช็คเช็คช่างถอดปุ๊บรู้เลย ซึ่งมือช่างก็ปลอดภัยครับคันนี้ ครับไฟท้ายแตก เอก็ พอไปวัดไปวาครับ เป๊ะแต่ช่วงล่างครับคันนี้
ไอ้ติ้งอยู่ช่วงล่างวะเรียกว่าคือ ช่วงล่างอะไรสิ
ช่วงล่างนี่สุดจัดอะยังไม่ยังไม่เคยแตะต้องเลย
เราเฮ้ย ไอ้เขาจะกล้าบ่ เรา
ครับก็ เชื่อมวนไปครับ
ที่นี่สมาธิ
ฮะ เออ แค่นี้ก็เรือๆละ ไฟสว่างจัดจ้า <laughs> ร้อยจุดจุดนี้
รู้บ่จูมู
<laughs>
จุ่มมูลรุด
จูมูรู้ดิ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ไปตามลูกน้องให้ทำงานก่อน